Introvert คือบุคคลที่มีแนวโน้มที่จะมุ่งเน้นไปที่โลกภายในมากกว่าการมีปฏิสัมพันธ์กับโลกภายนอก โดยทั่วไปแล้ว Introvert มักรู้สึกสบายใจเมื่ออยู่คนเดียว หรือในกลุ่มเล็กๆ พวกเขามักจะเติมพลังจากการใช้เวลาคนเดียว และอาจรู้สึกเหนื่อย หรือตึงเครียดหลังจากเข้าร่วมกิจกรรมที่มีคนจำนวนมาก Introvert มักมีลักษณะเช่น ชอบคิดก่อนพูด มีความลึกซึ้งในความคิดและความรู้สึก มีความคิดสร้างสรรค์และสามารถทำงานได้อย่างมีสมาธิเมื่ออยู่คนเดียว มักจะเป็นคนฟังที่ดีและให้ความสำคัญกับความสัมพันธ์ที่มีคุณภาพมากกว่าปริมาณ การเป็น Introvert ไม่ได้หมายความว่าคนเหล่านี้ไม่สามารถเข้าสังคม หรือสนุกสนานได้แต่พวกเขาอาจต้องการเวลาในการฟื้นฟูพลังงานและจัดการกับสถานการณ์ที่มีคนมากมายอย่างรอบคอบมากขึ้น ลักษณะทั่วไปของ Introverts ความคิดลึกซึ้ง Introverts มักใช้เวลาคิดและวิเคราะห์ข้อมูลก่อนที่จะตัดสินใจหรือแสดงความคิดเห็นนี่ทำให้พวกเขามีความคิดที่ลึกซึ้งและมีเหตุผลในการพูดคุย ความสัมพันธ์ที่มีคุณภาพ Introverts มักให้ความสำคัญกับการสร้างความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งและมีความหมายพวกเขาอาจมีเพื่อนน้อยคนแต่มีความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้นและน่าเชื่อถือ การฟังที่ดีมักจะเป็นผู้ฟังที่ดีเพราะพวกเขาใส่ใจในสิ่งที่ผู้อื่นพูดและสามารถให้คำปรึกษาหรือความคิดเห็นที่มีคุณค่า การทำงานแบบเดี่ยว Introverts มักชอบทำงานคนเดียว หรือในสภาพแวดล้อมที่เงียบสงบ ซึ่งช่วยให้พวกเขามีสมาธิและทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ ความท้าทายที่อาจพบ ความเครียดจากการเข้าสังคม การอยู่ในสถานการณ์ที่มีคนมากมายอาจทำให้ Introvert รู้สึกตึงเครียด หรือเหนื่อยล้าพวกเขาอาจต้องใช้เวลาในการฟื้นฟู หลังจากเข้าร่วมกิจกรรมเหล่านั้น การสื่อสารในกลุ่มใหญ่ บางครั้งการพูดในกลุ่มใหญ่ หรือการนำเสนออาจเป็นความท้าทายสำหรับ Introverts เนื่องจากพวกเขามักจะรู้สึกไม่สบายใจหรือวิตกกังวล วิธีการสนับสนุน Introverts ให้พื้นที่ส่วนตัว เข้าใจและให้เวลาให้พวกเขาได้อยู่คนเดียว หรือลดความกดดันในการเข้าสังคม สนับสนุนในการพูด หากต้องการให้ Introvert แสดงความคิดเห็นในกลุ่มให้เวลาและโอกาสให้พวกเขาพูดโดยไม่ต้องรู้สึกเร่งรีบ จัดกิจกรรมที่เหมาะสม หากเป็นไปได้จัดกิจกรรมในกลุ่มเล็กๆ หรือสภาพแวดล้อมที่เงียบสงบเพื่อให้ Introvert รู้สึกสบายใจ แนวทางในการสื่อสารและทำงานร่วมกับ Introverts เปิดโอกาสในการพูด ในการประชุมหรือการสนทนาให้โอกาส Introvert แสดงความเห็น โดยอาจเริ่มจากการถามความคิดเห็น เป็นรายบุคคล หรือให้เวลาในการคิดก่อนที่จะต้องตอบ สร้างสภาพแวดล้อมที่สบาย การตั้งสถานที่ทำงาน หรือการประชุมในบรรยากาศที่เงียบสงบ และไม่วุ่นวายจะช่วยให้ Introvert รู้สึกสบายใจมากขึ้น การใช้เทคโนโลยีในการสื่อสาร บางครั้งการสื่อสารผ่านข้อความหรืออีเมล สามารถช่วยให้ Introvert มีเวลาคิดก่อนที่จะตอบทำให้พวกเขารู้สึกมั่นใจมากขึ้นในการแสดงความคิด การพัฒนาตนเองสำหรับ Introverts สร้างความมั่นใจ Introvert สามารถพัฒนาความมั่นใจในการเข้าสังคม โดยการตั้งเป้าหมายเล็กๆ เช่น การเข้าร่วมกิจกรรมสังคมในระดับเล็กๆ ก่อน ฝึกการสื่อสาร การฝึกพูดในที่สาธารณะ หรือการเข้าร่วมกลุ่มสนทนาสามารถช่วยให้ Introvert รู้สึกสบายใจมากขึ้นเมื่อพูดในที่ชุมชน ใช้จุดแข็ง Introvert มักมีความสามารถในการคิดอย่างลึกซึ้ง และการวิเคราะห์ใช้จุดแข็งนี้ในการแก้ปัญหาหรือสร้างสรรค์สิ่งใหม่ ฮ่าฮ่าการยอมรับและเฉลิมฉลองความแตกต่าง การเข้าใจว่า Introverts มีคุณค่าในลักษณะของพวกเขาและสามารถนำเสนอวิธีคิดและมุมมองที่แตกต่างออกไปได้ช่วยให้สังคมมีความหลากหลายมากขึ้น และสนับสนุนให้ทุกคนมีพื้นที่ในการแสดงออกในแบบที่เหมาะสมกับตัวเอง การยอมรับและเข้าใจ Introverts เป็นกุญแจสำคัญในการสร้างสังคมที่เคารพ และสนับสนุนความแตกต่างของแต่ละบุคคล ซึ่งจะนำไปสู่การสร้างสัมพันธ์ที่มีคุณค่าและยั่งยืนในทุกระดับ ความเข้าใจเพิ่มเติมเกี่ยวกับ Introverts ความแตกต่างระหว่าง Introverts และ Extroverts Introverts มีแนวโน้มจะมองหาพลังจากการใช้เวลาคนเดียวมัก ใช้เวลาในการคิดก่อนพูด และมีความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งกับคนใกล้ชิด Extroverts เติมพลังจากการอยู่ในกลุ่มมักพูดคุยอย่างเปิดเผย และชอบกิจกรรมที่มีผู้คนจำนวนมาก การทำความเข้าใจความแตกต่างนี้ ช่วยให้เราเห็นค่าของแต่ละบุคคล และสามารถจัดการกับความสัมพันธ์ได้ดียิ่งขึ้น การสนับสนุนและสร้างสภาพแวดล้อมที่เป็นมิตร เปิดใจรับฟัง ให้โอกาส Introverts แบ่งปันความคิดเห็น โดยไม่ต้องรีบเร่งหรือกดดัน โดยการสร้างบรรยากาศที่เปิดกว้างสำหรับการสื่อสาร ยอมรับความแตกต่าง เข้าใจว่าทุกคนมีลักษณะ และวิธีการสื่อสารที่แตกต่างกัน และการยอมรับความแตกต่างนี้ จะสร้างสังคมที่มีความหลากหลายและเข้มแข็ง การจัดกิจกรรมที่เหมาะสม หากมีการจัดกิจกรรมควรคำนึงถึงความชอบของ Introverts โดยการรวมกิจกรรมที่ไม่เน้นความวุ่นวายเกินไปเช่นการพูดคุยในกลุ่มเล็ก หรือกิจกรรมที่ต้องการความร่วมมือในรูปแบบที่เงียบสงบ การประยุกต์ใช้แนวทางสำหรับ Introverts ในชีวิตประจำวัน การจัดการอารมณ์และความเครียด การตั้งเวลาเพื่อฟื้นฟู Introverts ควรจัดเวลาในแต่ละวันสำหรับการอยู่คนเดียว เพื่อฟื้นฟูพลังงานอาจเป็นการอ่านหนังสือฟังเพลง หรือทำกิจกรรมที่ชอบ การทำสมาธิหรือโยคะ เทคนิคการทำสมาธิหรือการฝึกโยคะสามารถช่วยให้ Introverts ลดความเครียด และสร้างความสงบภายใน การสร้างความสัมพันธ์ที่ดี เลือกกิจกรรมที่เหมาะสม แทนที่จะเข้าร่วมกิจกรรมที่มีคนมากมาย เลือกกิจกรรมที่มีการพูดคุยแบบเป็นกันเองเช่น การนัดทานอาหารกับเพื่อนสนิท ตั้งคำถามเปิด ในการสนทนาใช้คำถามที่เปิดโอกาส ให้คู่สนทนาได้แชร์ความคิดหรือประสบการณ์ ซึ่งทำให้ Introvert รู้สึกสบายใจในการพูด การส่งเสริมความคิดสร้างสรรค์ เวลาคิดคนเดียว ใช้เวลาคนเดียว เพื่อสร้างสรรค์ และคิดนอกกรอบบางครั้งแนวคิดที่ดีที่สุด มาจากการอยู่ในสภาพแวดล้อมที่เงียบสงบ บันทึกความคิด การจดบันทึกความคิดและไอเดียสามารถช่วยให้ Introvert รู้สึกเป็นระเบียบ และมีโอกาสในการพัฒนาความคิดเหล่านั้นต่อไป การพัฒนาทักษะทางสังคม เข้าร่วมกลุ่มที่สนใจ การเข้าร่วมกลุ่มหรือคลาสที่มีความสนใจเดียวกันเช่นงานอดิเรก หรือกิจกรรมต่างๆ สามารถช่วยให้ Introverts พบปะผู้คนในสภาพแวดล้อมที่ไม่กดดัน ฝึกการสื่อสาร การฝึกการสื่อสารในสถานการณ์ต่างๆ จะช่วยให้ Introverts รู้สึกมั่นใจมากขึ้นในขณะเข้าสังคม การสร้างสภาพแวดล้อมที่เป็นมิตรต่อ Introverts การสร้างสภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อการทำงาน และการใช้ชีวิตของ Introverts สามารถทำได้ในหลายระดับทั้งที่บ้านที่ทำงาน และในชุมชน โดยมีแนวทางดังนี้ 1. ที่บ้าน พื้นที่เงียบสงบ จัดสรรพื้นที่ในบ้านให้มีความเงียบสงบสำหรับการอ่านหนังสือหรือทำกิจกรรมส่วนตัวเพื่อให้ Introverts สามารถมีเวลาฟื้นฟูพลังงาน กิจกรรมครอบครัวที่ไม่วุ่นวาย เลือกกิจกรรมที่ไม่ต้องการการสื่อสารมาก เช่นดูหนัง หรือทำอาหารร่วมกันทำให้ทุกคนรู้สึกผ่อนคลาย 2. ที่ทำงาน สร้างโซนทำงานเงียบ หากเป็นไปได้ควรมีพื้นที่สำหรับการทำงานที่เงียบสงบเพื่อให้ Introverts สามารถทำงานได้อย่างมีสมาธิ มีการประชุมในกลุ่มเล็ก การจัดประชุมในกลุ่มเล็กจะช่วยให้ Introverts รู้สึกสะดวกใจมากขึ้นในการแสดงความคิดเห็น 3. ในชุมชน กิจกรรมที่เน้นคุณภาพ สนับสนุนกิจกรรมในชุมชน ที่เน้นการมีส่วนร่วมแบบลึกซึ้งเช่น การอภิปราย หรือการทำงานร่วมกันในโครงการ สร้างกลุ่มสนับสนุน จัดตั้งกลุ่มที่มุ่งเน้นการสนับสนุน และส่งเสริม Introverts ให้สามารถแบ่งปันประสบการณ์และแลกเปลี่ยนความคิดเห็น การพัฒนาแนวทางสำหรับการจัดการความแตกต่าง การฝึกอบรมและการพัฒนา บริษัทและองค์กรสามารถจัดโปรแกรมการฝึกอบรมเกี่ยวกับความหลากหลายทางบุคลิกภาพ เพื่อให้ผู้คนเข้าใจและยอมรับ Introverts มากขึ้น ส่งเสริมความยืดหยุ่น สร้างวัฒนธรรมองค์กรที่ยืดหยุ่น ให้พนักงานสามารถเลือกวิธีการทำงานที่เหมาะสมกับตัวเอง เช่น การทำงานจากที่บ้านหรือการเลือกชั่วโมงทำงานที่สะดวก การปรับตัวให้เข้ากับโลกที่เปลี่ยนแปลง การใช้ชีวิตในโลกที่เต็มไปด้วยการเปลี่ยนแปลง และความไม่แน่นอน เป็นสิ่งที่ท้าทายสำหรับทุกคนรวมถึง Introverts ด้วยนี่คือวิธีการที่ช่วยให้ Introverts ปรับตัวได้ดีขึ้น 1. การตั้งเป้าหมายที่ชัดเจน ตั้งเป้าหมายเล็กๆ Introverts สามารถเริ่มต้นจากการตั้งเป้าหมายเล็กๆ ที่สามารถทำได้ในชีวิตประจำวันเช่น การเข้าร่วมกิจกรรมสังคมเล็กๆ หรือการพูดคุยกับเพื่อนใหม่ ประเมินความก้าวหน้า การติดตาม และประเมินความก้าวหน้า ในแต่ละวันสามารถช่วยให้ Introverts รู้สึกมีแรงจูงใจและเห็นความสำเร็จ 2. การปรับเปลี่ยนแนวทางการสื่อสาร การใช้โซเชียลมีเดียอย่างสร้างสรรค์ Introverts สามารถใช้แพลตฟอร์มออนไลน์ในการเชื่อมต่อกับผู้อื่น และสร้างเครือข่ายที่มีความหมาย โดยไม่ต้องเผชิญกับความกดดัน จากการพบปะแบบตัวต่อตัว การสื่อสารแบบเขียน การใช้การสื่อสารผ่านอีเมล หรือข้อความสามารถช่วยให้ Introverts มีเวลาในการคิดและตอบกลับอย่างรอบคอบ 3. การเรียนรู้จากประสบการณ์ เปิดรับความคิดเห็น การรับฟังความคิดเห็นและคำแนะนำจากผู้อื่น สามารถช่วยให้ Introverts มองเห็นมุมมองใหม่ๆ และพัฒนาตนเอง ฝึกฝนการแก้ปัญหา การมีโอกาสได้พบกับสถานการณ์ที่ท้าทาย และต้องแก้ไข จะช่วยให้ Introverts เพิ่มทักษะในการจัดการกับความไม่แน่นอน การสร้างความรู้สึกเป็นส่วนหนึ่ง เข้าร่วมกลุ่มหรือคลับ การเข้าร่วมกลุ่มที่มีความสนใจร่วมกัน ช่วยให้ Introverts รู้สึกเป็นส่วนหนึ่งของสังคม และสร้างความสัมพันธ์ที่มีความหมาย กิจกรรมอาสาสมัคร การเข้าร่วมกิจกรรมอาสาสมัครสามารถช่วยให้ Introverts รู้สึกว่าตนมีคุณค่าและสามารถส่งผลดีต่อสังคมได้ การเสริมสร้างทักษะและการพัฒนาตนเองสำหรับ Introverts การพัฒนาทักษะต่างๆ เป็นสิ่งสำคัญที่ช่วยให้ Introverts สามารถเข้าถึงโอกาสและทำงานได้ดีในสังคม และที่ทำงานนี่คือแนวทางในการเสริมสร้างทักษะที่สำคัญ 1. การสื่อสารที่มีประสิทธิภาพ การฝึกพูดในที่สาธารณะ เข้าร่วมคลาส หรือเวิร์กช็อปที่มุ่งเน้นการพัฒนาทักษะการพูดในที่สาธารณะ เช่น การเข้าร่วม Toastmasters หรือการอบรมด้านการนำเสนอ การใช้คำพูดที่ชัดเจน ฝึกการพูดให้ชัดเจน และตรงประเด็นเพื่อให้ความคิดถูกถ่ายทอดอย่างมีประสิทธิภาพ โดยอาจเริ่มจากการพูดในกลุ่มเล็กๆ ก่อน 2. การสร้างความสัมพันธ์ที่มีคุณค่า การพัฒนาทักษะการฟัง การเป็นผู้ฟังที่ดีช่วยให้ Introvert สามารถสร้างความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งขึ้น การฝึกฟังอย่างตั้งใจและใส่ใจจะทำให้ผู้พูดรู้สึกมีค่า การตั้งคำถามที่เหมาะสม ฝึกการตั้งคำถามที่เปิดโอกาสให้ผู้อื่นได้แชร์ความคิด ซึ่งช่วยเสริมสร้างความสัมพันธ์และการสื่อสารที่ดี 3. การพัฒนาทักษะการจัดการเวลา การตั้งเวลาสำหรับกิจกรรมต่างๆ สร้างตารางเวลาที่ชัดเจนสำหรับการทำงานการพักผ่อน และการเข้าสังคม เพื่อช่วยให้ Introvert มีการจัดการเวลาได้ดีขึ้น การใช้เครื่องมือช่วยจัดการเวลา ใช้แอปพลิเคชัน หรือเครื่องมือสำหรับการจัดการเวลาเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานและการใช้ชีวิต การสร้างความมั่นใจในตัวเอง การตั้งเป้าหมายส่วนตัว การตั้งเป้าหมายที่ชัดเจน และทำได้จริงช่วยให้ Introvert รู้สึกมีทิศทาง และมุ่งมั่นในการพัฒนาตนเอง การเฉลิมฉลองความสำเร็จเล็กๆ ให้ความสำคัญกับความสำเร็จที่เล็กน้อย เช่น การเข้าร่วมกิจกรรมใหม่ หรือการพูดคุยกับคนใหม่ ซึ่งช่วยเสริมสร้างความมั่นใจ การสร้างเครือข่ายที่มีความหมาย เข้าร่วมชุมชนออนไลน์ การเข้าร่วมฟอรัม หรือกลุ่มในโซเชียลมีเดียที่สนใจเดียวกันสามารถช่วยให้ Introvert เชื่อมต่อกับคนที่มีความคิดคล้ายกัน สร้างความสัมพันธ์ที่ยั่งยืน มุ่งเน้นไปที่การสร้างความสัมพันธ์ที่มีคุณค่าและความหมายแทนที่จะพยายามสร้างความสัมพันธ์ในวงกว้าง สรุป การพัฒนาทักษะและการสร้างความมั่นใจเป็นขั้นตอนที่สำคัญสำหรับ Introverts ในการเผชิญกับความท้าทาย ในชีวิตประจำวันการให้ความสำคัญกับการสื่อสารที่มีประสิทธิภาพการสร้างความสัมพันธ์ที่มีคุณค่า และการจัดการเวลาอย่างเหมาะสมจะช่วยให้ Introvert สามารถแสดงศักยภาพ และใช้ชีวิตอย่างเต็มที่ในโลกที่มีความหลากหลาย และเปลี่ยนแปลงอยู่เสมอการสนับสนุนจากสังคมและคนรอบข้างจะทำให้การเดินทางนี้เป็นไปได้อย่างราบรื่น และมีความหมายยิ่งขึ้น